ชั่งใหม่ ชั่งใหม่ ชั่งใหม่อีกรอบ <sighs> ชั่งทีไรตัวเลขไม่เคยนิ่ง เดี๋ยวหาย เดี๋ยวเพี้ยน ไม่เคยเป๊ะเลยสักครั้ง
มานี่มานี่มานี่อย่าเพิ่งถอดใจมานั่งตรงนี้จะเล่าให้ฟัง นี่คือ load cell รุ่น สามห้าห้า ที่จะทำให้ทุกการชั่งเนี่ยแม่นยำสุดๆ กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกแปด รองรับน้ำหนักได้หลายขนาด มีพิกัดตั้งแต่ ห้าถึงห้าร้อย กิโลกรัม และยังใช้งานได้กับเครื่องชั่งที่หลากหลาย สแตนเลสแข็งแรง ทนทาน ใช้ได้นานกับทุกสภาพแวดล้อม ผ่านมาตรฐานสากล โอ ไอ เอ็ม แอล อาร์ หกสิบ และ เอ็น ที อี พี หมดปัญหาตัวเลขเด้งไปเด้งมา แม่นยำ นิ่ง เป๊ะ ต้อง load cell รุ่น สามห้าห้า
อันนี้ขายของปะเนี่ย
ขายความมั่นใจในการชั่งต่างหาก